4 เรื่องต้องรู้สำหรับคนทำบัตรเครดิตใบแรก บัตรเครดิตคือเครื่องมือทางการเงินที่แทบทุกคนจะต้องมีติดไว้ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ เพราะช่วยทั้งอำนวยความสะดวกและสร้างสิทธิประโยชน์ให้กับเรามากมาย แต่ถ้าถึงตอนนี้คุณยังไม่มีติดไว้ในกระเป๋าสตางค์หรืออาจเป็นคนที่เพิ่งเข้าสู่วัยทำงานที่กำลังพิจารณาและมองหาบัตรเครดิตดีๆสักใบ เราขอแนะนำให้คุณศึกษาข้อมูลพื้นฐานของบัตรเครดิตเสียก่อน เหมือนกับ 4 ข้อที่ SILKSPAN จะมาแนะนำคุณในครั้งนี้ค่ะ ข้อ 1 บัตรเครดิตคืออะไร บัตรเครดิตคือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทางสถาบันการเงินได้ออกให้แก่ลูกค้าเพื่อใช้จ่ายแทนเงินสดนั่นเองค่ะสำหรับการชำระค่าสินค้าและบริการโดยยังไม่ต้องจ่ายเงินในทันทีณร้านค้าที่รับบัตร โดยก็จะมีสิทธิประโยชน์เพื่อชักจูงใจสำหรับการใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นคะแนนสะสม เครดิตเงินคืน ไปจนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่น ส่วนลดต่างๆ เป็นต้นค่ะ ข้อ 2 บัตรเครดิตทำงานอย่างไร อย่างที่บอกนะคะว่า ข้อดีของบัตรเครดิตคือ การที่คุณนำไปใช้จ่ายแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินคืน สถาบันการเงินเจ้าของบัตรนั้นๆในทันที โดยจะมีช่วงเวลาที่เรียกว่าระยะปลอดดอกเบี้ย ซึ่งกำหนดไว้อยู่ที่ประมาณ 45 วัน นับจากวันสรุปรอบบัญชี จนถึงวันครบกำหนดชำระเงินของรอบบัญชีถัดไป ขอแค่คุณสามารถชำระเงินคืนให้ได้เต็มจำนวนภายในวันที่ครบกำหนดชำระดังกล่าว แค่นี้คุณก็ไม่มีดอกเบี้ยตามมาแล้วค่ะ ข้อ 3 อยากสมัครบัตรเครดิตต้องทำอย่างไร สำหรับผู้ที่ต้องการสมัครบัตรเครดิต โดยเกณฑ์พื้นฐานแล้วจะต้องเป็นผู้บรรลุนิติภาวะอายุ 20 ปีขึ้นไป มีรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาท และมีประวัติการทำงานไม่น้อยกว่า 6 เดือน เนื่องจากขั้นตอนการสมัครโดยปกติแล้ว จะต้องใช้หลักฐานการแสดงรายได้เป็น statement และสลิปเงินเดือนนั่นเองค่ะ ข้อ 4 วงเงินที่จะได้รับ ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครบัตรเครดิตทุกคนอยากจะทราบกันนั่นก็คือ วงเงินที่จะได้รับอนุมัติได้เท่าไหร่กันนะ โดยเกณฑ์ที่จะได้รับแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ 1. รายได้ตั้งแต่ 15,000 บาท แต่น้อยกว่า 30,000 บาท ได้รับวงเงิน 1.5 เท่า 2. รายได้ตั้งแต่ 30,000 บาท แต่น้อยกว่า 50,000 บาท ได้รับวงเงิน 3 เท่า 3. รายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป ได้รับวงเงิน 5 เท่า แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาจากสถาบันการเงินนั้นๆ อีกครั้งนะคะ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลพื้นฐานของบัตรเครดิตที่คุณควรทราบ โดยเฉพาะผู้ที่จะสมัครบัตรเครดิตใบแรก หรือถ้าคุณกำลังมองว่าจะเลือกบัตรเครดิตใบไหนดี ก็สามารถไปหาข้อมูลและสมัครบัตรเครดิตได้เลยที่ www.silkspan.com นั่นเองค่ะ หรือถ้าใครที่กังวลว่า แล้วเราจะสมัครบัตรเครดิตผ่านไหม ครั้งหน้าเราจะมาแนะนำเทคนิคว่าทำอย่างไรที่จะช่วยให้คุณสามารถสมัครบัตรเครดิตได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะ
สมัครฟรีบริการแจ้งเตือนต่อประกันรถยนต์ล่วงหน้าทางไลน์ช่วยให้คุณไม่ขาดต่ออายุ พร้อมรับส่วนลดต่อล่วงหน้าเริ่มต้น 500 บาท แถมผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน ได้ทั้งบัตรเครดิตและไม่มีบัตรเครดิต รวมถึงบริการเสริมอื่นๆอีกมากมาย สมัครง่ายๆได้แล้ววันนี้ที่ Line @SILKSPAN ค่ะ